บทสวดมนต์บูชา เทวดาประจำวันเกิด ให้เทวดาช่วยคุ้มครองดวงชะตา เทวดาประจำวันเกิดนั้น เป็นเทวดาที่คอยคุ้มครองดวงชะตาของคนเรา ให้มีความแคล้วคลาด ปลอดภัย คือเทพประจำวันทั้งเจ็ด การบูชาเทวดาประจำวันเกิด มีความเชื่อว่าจะช่วยเสริมดวงให้แคล้วคลาด ปลอดภัย ชีวิตไม่ติดขัด ทำอะไรก็ราบรื่น และช่วยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้ออกจากชีวิต เทวดาประจำวันเกิดวันอาทิตย์ พระสุริยเทพบุตร ถือเป็นเทพที่เป็นศูนย์กลางของเทพทั้งปวง มีหน้าที่ส่องสว่าง และให้ความอบอุ่นแก่โลกมนุษย์ ตามตำนานความเชื่อของชาวฮินดู มีกายสีแดง ทรงไกลสอนราชสีห์ที่เป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์สักยะของพระพุทธเจ้า ช่วยเสริมความเจริญก้าวหน้า บทสวดมนต์ เทวราชา รวิเทโว รัตนวันโน ปฐมราคะวัติโก สีหวาหนัง กัตตวาจักวาลานุยันโต อิสานทิสายะ ทิตะโกวะ ตังนมามิหัง เทวดาประจำวันเกิดวันจันทร์ พระจันทเทพบุตร เป็นเทพเจ้าที่มีรูปงาม ขี่ม้าเป็นพาหนะ กายสีเหลืองนวล มีกำลังนพเคราะห์ สิบห้า ด้วยความที่เป็นเทพรูปงามอรชร ก็มักจะเกี่ยวข้องกับความอ่อนโยน มีเมตตา มีเสน่ห์ต่อคนรอบข้าง ช่วยเสริมเสน่ห์ เมตตา โชคลาภ เงินทอง บทสวดมนต์ เทวราชา จันทเทโว ปิตะทานวันโน ปิตะทานวัติโก อัสวาหนัง กัตตวา จักกวาลานุยันโต ปาจินะทิสายะ ทิตะโกวะ ตังนมามิหัง เทวดาประจำวันเกิดวันอังคาร พระภูมิเทพบุตร เทวดาประจำวันอังคาร จะรูปร่างกำยำ มีความเด็ดขาด ใจนักเลง แตกต่างกับวันจันทร์โดยสิ้นเชิง มีกายสีชมพู กำลังนพเคราะห์แปด เป็นเทพที่ค่อนข้างกล้าท้าชน กล้าตัดสินใจ เหมือนกับนักรบ ถ้าช่วงไหนที่ต้องการความกล้า ความเด็ดขาด ให้สวดมนต์ขอพร กับพระภูมิเทพบุตรได้เลย ช่วยเสริมปัดเป่าสิ่งไม่ดี ชัยชนะ บทสวดมนต์ เทวราชา ภูมิเทโว ชัมพุวันโน ชัมพุวัติโก มหิสวาหนัง กัตตวา จักกวาลานุยันโต อาคเนยะ ทิสายะ ทิตโกวะ ตังนมามิหัง เทวดาประจำวันเกิดวันพุธ พระวุฒเทพบุตร ใครที่เกิดวันพุธ ช่วงเวลา หกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที เทวดาประจำวันเกิดวันพุธคือ พระวุฒเทพบุตร มีกายสีเขียว ทรงช้างเป็นพาหนะ กำลังนพเคราะห์สิบเจ็ด เป็นเทพที่เด่นเกี่ยวกับด้านการสื่อสาร มีปฏิภาณไหวพริบดี คนที่เกิดวันพุธ จึงเหมาะกับงานที่เกี่ยวกับด้านการสื่อสาร ช่วยเสริมการเจรจา การสื่อสาร ความสุขุม บทสวดมนต์ เทวราชา วุฒเทโว หริตวันโน หริตวัติโก หัตถวาหนัง กัตตวา จักกวาลานุยันโต ทักขิณะ ทิสายะ ทิตะโกวะ ตังนมามิหัง เทวดาประจำวันเกิดวันพฤหัสบดี พระครุเทพบุตรที่ยึดเอาวันพฤหัสเป็นวันครู เนื่องจากเทวดาประจำวันเกิดวันพฤหัสบดี เป็นฤาษี และถือเป็นครูของเทพทั้งปวง มีกำลังนพเคราะห์สิบเก้า คนที่เกิดวันพฤหัส จึงค่อนข้างฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณ ในคติไทย จะทรงพาหนะเป็นกวางที่เป็นสัตว์รักสงบเหมือนกับคนที่เกิดวันนี้นั่นเอง ช่วยเสริมสติปัญญา ความรู้ บทสวดมนต์ เทวราชา คุรุเทโว ปิตะวันโน ปิตะวัติโก กุรุงคะ วาหนัง กัตตวา จักกวาลานุยันโต ปัจฉิมทิสายะ ทิตะโกวะ ตังนมามิหัง เทวดาประจำวันเกิดวันศุกร์ พระศุกร์เทพบุตร พระศุกร์หรือพระศุกร์เทพบุตร มีจุดเด่นที่กายสีฟ้า ทรงวัวเป็นพาหนะ มีกำลังนพเคราะห์ยี่สิบเอ็ด ถือเป็นครูของเหล่าอสูร มีความโดดเด่นด้านความสวยงาม ความรัก ความสุข และโดดเด่นในเรื่องศิลปะ ช่วยเสริมความรัก ความสุข และมั่งคั่ง บทสวดมนต์ เทวราชา สุกเทโว นีลวันโน นีลวัติโก อุสวาหนัง กัตตวา จักกวาลานุยันโต อุตรทิสายะ ทิตะโกวะ ตังนมามิหัง เทวดาประจำวันเกิดวันเสาร์ พระสุรเทพบุตร เทวดาประจำวันเกิดวันเสาร์ เป็นเทวดาที่มีกายสีดำ เป็นเทพแห่งความอดทนอดกลั้น มีเดชและอำนาจ ขี่เสือเป็นพาหนะ กำลังนพเคราะห์สิบ พระเสาร์เป็นลูกของสุริยเทพกับนางฉายา ตามตำนานเล่าว่า เพราะพระเสาร์มีสายตาพิฆาต เมื่อมองไปที่เศียรของพระพิฆเนศ ทำให้เศียรของพระพิฆเนศหลุดออก จนต้องนำเศียรช้างมาใส่ ช่วยเสริม ความแข็งแกร่ง ป้องกันศัตรู บทสวดมนต์ เทวราชา สุรเทโว กาลวันโน กาลวัติโก พยัคฆะ วาหนัง กัตตวา จักกวาลานุยันโต หรติถสายะ ทิตะโกวะ ตังนมามิหัง เทวดาประจำวันเกิดวันพุธกลางคืน ราหูเทพบุตร หรือพระราหู คนที่เกิดวันพุธกลางคืน จะมีเทวดาประจำวันเกิดคือ พระราหู มีกำลังนพเคราะห์สิบสอง เป็นเทพแห่งบาปเคราะห์ อบายมุข ลุ่มหลง แต่อีกตำนานเล่าว่า พระราหู เกิดจากที่กวนเกษียรสมุทร เพื่อให้ได้น้ำอมฤต มีฝ่ายเทวดากับยักษ์ แต่พระราหูที่เป็นยักษ์แอบแปลงเป็นเทวดาไปกินน้ำอมฤต พระจันทร์และพระอาทิตย์เลยไปฟ้องพระนารายณ์ พระนารายณ์เลยใช้จักรตัดท่อนล่างของพระราหู พระราหูก็เลยจับพระจันทร์และพระอาทิตย์กิน เกิดเป็นสุริยคราสและจันทรคราส ช่วยเสริมดวงชะตา แคล้วคลาด บทสวดมนต์ เทวราชา อสุรินทราหู กาลวันโน สุวรรณาภะรณิโก สุปันนวาหนัง กัตตวา จักกวาลานุยันโต วายวทิสายะ ทิตะโกวะ ตังนมามิหัง ในส่วนเนื้อหาต่างๆ อาจจะมีผิดหรือตกหล่นอะไรตรงไหนไป ทางเราก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ ในคลิปถัดไป ทางรายการรวยเฮงยี่สิบสี่ จะมานำเสนออะไรกันอีกนั้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ